ลืมไม่ได้ ไม่อยากขอ ที่จะขอก็มีเรื่องเดียว อยากขอแค่ครึ่งใจ ให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจ ครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปแสงหัวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอ
ขอบคุณมากมากนะครับ โอ้ น่ารักจังเลย สวัสดีแฟนคลับของน้องตั้มด้วยนะครับ ชอบท่าเต้นมากเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวจะร้องครึ่งใจแล้วเต้นแบบเพลงเมื่อกี้
อยาก ฉัน เก็บ ไว้ครึ่งใจคือที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ก็เข้าไปส่องไปแสงหัวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจอยากขอ แค่ ใจให้เธอทำไมฉัน เก็บ ไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน
ขอบคุณครับ
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปแสงหัวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอ
สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็ มาอยู่ที่งานติด Tag by MCOT นะครับผมก็เป็นงานที่ขอบคุณมากครับผมโอ้โหใหม่ครับเงินทองไม่ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยครับผมเรื่องของเงินทองมัน ใช่ไหมฮะมันเป็นเรื่องนอกกายนะครับผมสิ่งสำคัญคือแค่ทุกคนเนี่ยรักผมก็พอแล้ว ไม่ได้หวังอะไรมากไปกว่านั้นเลยนะครับผม น่ารักมากนะ นะครับก็ นะครับผม <laughs> พูดไม่ถูกเลยเป็นเป็นงานที่เกี่ยวกับอ่าใครที่ชื่นชอบในการถ่ายรูปนะครับผมลงอินสตาแกรมต่างๆอย่าลืมนะฮะ ถ่ายรูปกัน ติด Tag by MCOT และเดี๋ยวรอ รับรูปตรงนี้ฟรีเลยนะครับผมแต่ว่าต้องรอคิวนะคิวยาวนิดนึงนะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่ทุกคนได้แชร์กันนะครับไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าไปเจอใครก็ตาม ถ่ายรูปมาติดแท็กกันนภัทรสองสามและอย่าลืมติดแท็ก by MCOT ด้วยนะจ๊ะเอาละจ้ะเมื่อกี้นี้ฟังเพลงใหม่ของน้องตั้มไปแล้ว ชื่อเพลงอะไรนะจะรักให้รีบจอง ท่าเต้นเด็ดดวงมาก นะครับผม เพลงต่อไปครับ